ที่ทายาทร้องขอให้แบ่งทรัพย์มรดกเนี่ยผู้จัดการมรดกก็มีหน้าที่ในการแบ่งทรัพย์มรดกตามที่ทายาทร้องขอ
ค่ะ
กฎหมายไม่ได้กำหนดว่าต้องเสร็จภายในเมื่อไหร่เพราะอย่าลืมครับ เจ้ามรดกบางรายเนี่ยมีทรัพย์สินหลายแห่งต้องใช้เวลาปี2ปี3ปีในการรวบรวมทรัพย์จนได้ทั้งหมด
อืม
นั้นคือกฎหมายไม่กำหนดว่าต้องเมื่อไหร่แต่เมื่อคนที่เป็นทายาทร้องขอให้เขาจัดการแล้วให้แบ่งแล้วแล้วเขาไม่แบ่งเขาต้องมีเหตุผลว่าไม่แบ่งเพราะอะไร
ค่ะ อืม
อ๋อครับผม แล้วการที่เขาไม่แบ่งให้ใครเลยคือให้ อย่างมีมรดกที่ดินอยู่สองแปลง
ค่ะ
ครับ
แล้วเขาให้ทำกินร่วมกันนะครับ
ให้ทำกินร่วมกัน
ผู้จัดการมรดกครับ
เราสามารถขอแบ่งได้ครับถ้าผู้จัดการมรดกไม่ให้แบ่งนะครับเราก็สามารถขอฟ้องขอแบ่งทรัพย์มรดกได้ฮะ
อืม ค่ะอืม
อ๋อครับผม
คือผู้จัดการมรดกเปรียบเสมือนเป็นผู้จัดการเป็นผู้มีหน้าที่ในการดูแลทรัพย์เท่านั้นแต่เมื่อเจ้าของเขาบอกให้แบ่ง
ค่ะ
เขาก็มีหน้าที่ต้องแบ่งตามคำสั่งถ้าเขาไม่แบ่งเกิดความเสียหายเขาต้องรับผิดเป็นการส่วนตัว
อืม ค่ะนะคะ แล้ว
ครับผม
เราสามารถ
ปัญหามีแค่นี้ครับ
อะไรนะครับ
อืม
แค่นี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณอภัย
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
นะครับครับ
ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าเขาไม่แบ่งให้เราสามารถที่จะเพิกถอนเขาหรือว่าฟ้อง
สวัสดีครับ
อ๋อได้ครับการที่เขาไม่แบ่งทรัพย์มรดกให้หนึ่งฟ้องเรียกค่าเสียหายจากผู้จัดการมรดกได้
ร้องหรือว่าทำยังไงได้ไหมคะ อืม
สองร้องขอเพิกถอนเขาจากการเป็นผู้จัดการมรดกได้
อืมนะคะ
อย่างสมมุติว่าผมมีพี่น้อง
อืม
แล้วมีเงินสด
ค่ะ
อยู่ สมมุติมีเงินสดอยู่100 บาท
ค่ะ
แล้วผมบอกให้เขาแบ่งทรัพย์มาให้ผม
อืม
กับทายาทคนอื่นคนละ 30 บาทสมมุตินะครับ
ค่ะ อืมอืม
มีทั้งหมด แบ่งกันแล้วคราวนี้เขาไม่แบ่ง
ค่ะ
โดยไม่มีเหตุอันควร ผมก็คำนวณค่าเสียหายเงินต้น30 บาทพร้อมดอกเบี้ย
อืมค่ะ
7.5 นับตั้งแต่วันที่ผมมีสิทธิ์ได้รับ
อื
แล้วเขาไม่แบ่งจนถึงวันที่เขาส่งมอบให้กับผม
ม ค่ะนะคะ
เขาต้องรับผิดชอบ
คิดได้หมดเลยนะคะแต่ถ้าเป็นพี่น้องกันพูดคุยกันก่อนพูดคุยกันก่อนนะคะไม่อย่างนั้นพอฟ้องร้องไปเพิกถอนไปแล้วเดี๋ยวมองหน้ากันไม่ติดนะคะตอนนี้มีอีกสายหนึ่งค่ะคุณศักดิ์ชัยนะคะปรึกษาเรื่องของรถคันแรกค่ะสวัสดีค่ะ
กินได้หมด อย่าเลยครับคุยกันก่อนฮะ ใช่ครับใช่ครับคุณปุ้ยครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณศักดิ์ชัยเชิญครับ
เชิญเลยค่ะคุณศักดิ์ชัย
พอดีเนี่ยครับเรื่องรถคันแรกก็ คือผมจองอะไรถูกต้องหมดนะครับแต่คราวเนี้ย
ค่ะ
ครับ
รถผมจองเป็นวีโก้เบนซิน
อืม
แล้วคราวเนี้ย
ครับ
ผมจะเอามาติดแก๊สนะครับ
ค่ะ
ก็ พอได้ข่าวว่า รถไอเนี้ยแก๊สมันขึ้นราคาผมก็จะเปลี่ยนไม่เอาครับ
ค่ะ
ครับ
จะเป็นเอาเป็นวีโก้เป็นเอดีเซล
ครับ
อืม
แล้วคราวเนี้ยถามว่ามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับ
อืมจองเป็นรถคันแรกด้วยใช่ไหมคะ
จองเป็นรถคันแรกใช่ไหมครับ
อืมแล้ว คือจองไปเมื่อปีที่แล้วแล้วเสร็จแล้วจะเปลี่ยนใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ครับ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วมันสิ้นปีไปแล้วใช่ไหมคะถึงจะขอเปลี่ยนหรือเปล่า
ครับ
ครับผมจะว่าจะขอเปลี่ยนแล้วผมก็ถามว่ามันไม่ได้ทำไม มัน
อืม
อ๋อครับ
ก็คือว่าเราสิทธิ์เราขอได้รัฐบาลกำหนดว่าใช้สิทธิ์ได้แต่
อื ม
เหมือนเนี่ย แล้วความแน่นอนของ พลังงานอะแล้วมันทำให้เรา
ค่ะ เสียสิทธิ์
เราเปลี่ยนใจถูกไหมครับอ๋อผมเข้าใจความรู้สึกคุณศักดิ์ชัยนะครับแต่ต้องเรียนงี้ครับ
อืม ค่ะ อืม
แต่อันนี้ความเข้าใจนะฮะว่าผมเข้าใจคุณศักดิ์ชัยดีฮะแต่เพียงแต่ว่าคุณศักดิ์ชัยมองภาพฮะ ถ้าสมมติว่าผู้ใช้สิทธิ์ทุกคนมาเปลี่ยน
ครับ
คุณลองมองภาพครับกรมสรรพสามิต และหน่วยงานของรัฐจะทำอย่างไร
อืม
อันนี้คือพูดในมุมทั้งสองมุมถูกไหมครับอันนี้การเปลี่ยนเนี่ยเกิดจาก เจตนาของ คนใช้สิทธิ์เจตนาที่เปลี่ยนเองถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เราต้องมองแบบเป็นกลางกับทุกฝ่ายนะฮะคุณศักดิ์ชัยครับผมเข้าใจว่าแน่นอนแหละตอนแรกนะตอนนั้นเนี่ยก็ได้จริงว่าราคาแก๊สเนี่ยเท่านี้บาทเราจึงต้องการใช้รถอย่างนั้น
อืม ค่ะ
ครับ
ถูกไหมครับเขาให้เราเลือกเขาไม่ได้บังคับว่าเขาจะให้เฉพาะรถ
อืม
ติดแก๊สหรือรถไม่ติดแก๊สงั้นผมต้องเรียนอย่างนี้ว่ามันก็เป็นเหมือนหลักเกณฑ์นะครับถ้าเขาอนุญาตให้คุณศักดิ์ชัยเปลี่ยนได้
ค่ะ
คนอื่นๆมาเปลี่ยน
ครับ
มันก็จะเกิดภาระเกิดปัญหาสำหรับทางหน่วยงานของรัฐดังนั้นคือสิทธิ์ผมเรียนอย่างนี้ว่าคุณศักดิ์ชัยคงมี2ช้อยฮะคือใช้ไป
อืม ค่ะ อืม
หรือไม่ก็ต้อง
ค่ะ
ปล่อยในเรื่องของเงินจองตรงนั้นไปเพราะไม่เช่นนั้นแล้วคุณศักดิ์ชัยต้อง manage นะเพราะผมเชื่อว่ารัฐเขาต้องออกกฎเกณฑ์มาเพราะว่าการทำงานของรัฐเนี่ยเขาจะมีกรอบ เขาทำนอกกรอบไม่ได้ถ้าเขาทำนอกกรอบ
ค่ะ อืม
ตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐคนนั้นก็อาจจะถูกดำเนินคดีไปด้วยครับคุณศักดิ์ชัยครับ
ค่ะ นะคะอาจจะต้องกลับไปใช้อันเดิมที่เป็นวีโก้เบนซิน
ครับ แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะฮะว่าตัวแก๊ส
อืม
ราคาเพิ่มขึ้นก็คงไม่น่าจะเพิ่มขึ้นมากนะครับยังไงก็ถูกกว่าขับดีเซล ยังถูกกว่าในการที่
ค่ะ
ใช้ดีเซลเพราะแก๊สยังไงราคาผมก็เชื่อลึกๆครับว่ายังไงรัฐบาลก็คงไม่กล้าที่จะปล่อย
อืม คงไม่กล้าปล่อย
ครับเพราะว่าไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนขึ้นมาสังเกตไหมครับ
ค่ะ
เขาจะไม่กล้าไปแตะพวกแก๊สเท่าไหร่
พวกแก๊สหุงต้มแก๊ส LPG
เพราะหนึ่งจะไปกระทบใครครับแท็กซี่
ค่ะ อืม
ไปกระทบผู้ใช้ รถยนต์พอกระทบอะไรขึ้นครับก็ไปกระทบฐานเสียงของเขา
อืมนะคะ
ผมเชื่อว่าเขาไม่กล้าเพิ่มขึ้นมากเหมือนน้ำมันน้ำมันเขาปล่อยลอยตัวเลยครับเขาก็ปล่อยให้ขึ้นไปตามกลไกตลาดเพราะว่า คนส่วนหนึ่งที่ใช้แต่ถ้าใช้แก๊สเนี่ย
ค่ะ
ฐานเสียงของ ฝ่ายรัฐบาลเลยผมเชื่อว่ารัฐบาลไม่กล้าปล่อยครับ
อืม ใช่นะคะ
ไม่งั้น คนที่จะมาออกมาประท้วงรายแรกๆคือพวกแท็กซี่ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะเพราะว่านี้มันเปลี่ยนกฎเกณฑ์เขาไม่ได้นะคะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเขาเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนได้เราคงฟ้องได้แต่อันนี้เขาห้ามเปลี่ยนนะคะ
ครับ ครับเพราะว่าถ้าเปลี่ยนมันเกิดปัญหาต้องเรียนคุณศักดิ์ชัยต้องทำใจแล้วครับตรงนี้มันเป็นเหมือนกฎเกณฑ์นะครับคุณศักดิ์ชัยครับ
อืม อืม ค่ะ นะคะ
นะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะนะคะคือจริงๆแล้ว
เขาเห็นใจนะเห็นใจคุณศักดิ์ชัยเพราะตอนที่ตอนแรกเราประเมินว่าเป็นอย่างนี้แต่ต่อมาต้องเข้าใจว่า
ใช่
โลกนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
อืมนะคะมันจะมีนโยบายอะไรออกมาใหม่ๆบางทีพวกค่าพลังงานมันอาจจะอยู่ขึ้นก็ได้ตามค่าเงินสหรัฐที่มันขึ้นราคาน้ำมันมันก็ขึ้นไปด้วย
ครับ ครับ
นะคะหรือว่าอยู่ๆเขาอาจจะมีการขึ้น LPG ขึ้นมาแต่จริงๆขึ้นมาก็มีเยอะนะ
ไม่ผมเรียนอย่างนี้เขาไม่กล้าขึ้นเยอะฮะฐานเสียงก็ทั้งนั้นแล้วแต่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัฐทุกวันนี้ก็ซับซิไดซ์คือ
อืม อืม ค่ะ
ให้การอุดหนุนสนับสนุนกับพวกแก๊สเหล่านี้อยู่แล้ว
อืม
คือต้องเข้าใจก่อนแก๊สเหล่านี้เนี่ยเขามีมาเพื่อใช้ใน อุตสาหกรรมได้ใช้ในพวกกิจการครัวเรือนแต่อันนี้เรามาใช้แปลงสภาพมันให้มาใช้สำหรับ
ค่ะ อืมอืม เป็นระบบขนส่ง
ระบบขนส่ง
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าถามว่าในประเทศเกาหลีเองเนี่ยเขาใช้ LPG กันเยอะนะ
อืมค่อนข้างเยอะยุโรปก็ใช้กัน
เยอะครับ คือผมก็ไม่เข้าใจว่า รัฐบาล ทำไมไม่สนับสนุนให้ใช้เต็มที่ไปเลย เพราะจริงๆแล้วมันก็
ค่ะ
ประหยัดกว่า
อืมใช่
แล้วก็ผลักดันในส่วนไหนที่เหมาะสำหรับใช้อันไหนก็ให้เขาใช้อันนั้น
แล้วส่วนใหญ่เห็นเขาบอกความปลอดภัยก็ค่อนข้างเยอะสำหรับ
ครับ
LPG ถ้าตรวจเช็คทุกรอบไม่ใช่ว่าใช้ไป
ครับ
5 ปีก็ยังไม่ตรวจเช็คแบบนี้ไม่ได้มันอาจจะมีรั่วอยู่
ไม่ได้ ครับ
นะคะตอนนี้มีสายจากทางบ้านมาค่ะคุณดุสิตนะคะปรึกษาเรื่องของการซื้อรถค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะคุณดุสิต
สวัสดีครับคุณดุสิตครับเชิญครับ
ค่ะคือซื้อรถยนต์จากเต็นท์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดาว 60,000
ค่ะ
ผ่อนล่วงหน้า3 เดือน
ค่ะคุณดุสิตคะเสียงค่อนข้างก้องนะคะปิดทีวีหรือยัง
ทีนี้ตอนเนี้ย
ปิดทีวีก่อนนะคะแล้วฟังทางโทรศัพท์ค่ะ
อ๋อ
ค่ะพอดีเสียงก้องนิดนึงนะคะ
วง ติดโทรทัศน์
ค่ะ
ติดโทรทัศน์ก่อน
ปิดโทรทัศน์นิดนึงนะคะแล้วฟังทางโทรศัพท์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืมเชิญเลยค่ะ
อืม เรื่องนี้ก็ทางบริษัทก็ฉันไม่มีตังค์ผ่อน ยังไม่ได้ผ่อน3 เดือน แล้วทีนี้
ค่ะ
ก็บอกว่า บริษัทโทรมากองธนาคารอะค่ะ ก็บอกว่าถ้าไม่ผ่อนไม่ได้ก็ยึดไปเนี่ยก็ต้องเสีย อีกเป็นแสน
ค่ะ
คือรถ
คุณดุสิตคะพอดีเสียงมันก้องมากเลยเดี๋ยวทางทีมงานโทรกลับนะคะเดี๋ยวขอวางสายนิดนึงนะคะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ค่ะค่ะนะคะเพราะว่าเสียงค่อนข้างก้องมากเลย
ครับ ครับ เดี๋ยวผมตอบคุณดุสิตให้ฮะ
อืมค่ะ
เท่าที่จากที่จับใจความได้คือคุณดุสิตเนี่ยไปผ่อนรถกับสถาบันการเงินแห่งหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วต่อมาผ่อนไม่ได้ครบ3งวด
ค่ะ
คราวนี้ถามว่าทาง ธนาคารก็โทรมาคุยคุณดุสิตคุณดุสิตก็บอกว่าเอ๊ะในกรณีอย่างนี้เนี่ยถ้าถูกยึดรถไปต้องเสียเงินอีกเป็นแสนใช่ไหมใช่ครับต้องเรียนอย่างนี้ว่าคนที่ผ่อนรถคันแรกหรือคนที่ผ่อนรถทั้งหลายต้องอย่าเข้าใจว่าพอเวลาเข้ามายึดรถไปแล้วเขา
อืม ค่ะ
เป็นอันยุติต่อกัน
อืม ค่ะนะคะคุณ
เขายึดรถเราไปปั๊บเนี่ยเขาจะรถเราเนี่ยไปขายทอดตลาด
ค่ะ
พอขายทอดตลาดเนี่ยมันขาดเท่าไหร่เขาจะมาฟ้องหนี้ส่วนขาดกับเราอีกก้อนหนึ่ง
อืม อ๋อนะคะตอนนี้คุณดุสิตเข้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวได้ฟังพร้อมกัน
ครับ ครับ
เลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
ครับ
ค่ะนะคะเดี๋ยวคุณดุสิตคะเดี๋ยวอาจารย์ตอบเลยค่ะอาจารย์ตอบเลยค่ะ
ครับ ครับผมตอบคุณดุสิตเลยนะครับในกรณีนี้เนี่ย ก็ถ้าเกิดคุณดุสิตปล่อยให้เขายึดนะครับ
จ้ะ
อืม
คุณดุสิตก็ต้องไปชดใช้ค่าเสียหายเพราะรถคุณดุสิตต้องเข้าใจอย่างว่าพอเขาเอารถคุณดุสิตไปเขาก็ไปขายทอดตลาดพวก
ค่ะ
ค่ะ
สหการประมูลอะไรต่างๆพอเขามาประมูลเท่าไหร่ปุ๊บเขาก็มาหักลบกับ
อืมอืม
เงินก้อนแรกที่คุณได้ยืมเงินเขาไปซื้อรถตามสัญญาเช่าซื้อเนี่ย
ค่ะ
ขาดเท่าไหร่เขาก็ต้องมาเรียกเพิ่มจากคุณดุสิตอยู่ดี
อืม
อ๋อ
ดังนั้นเพราะว่าคือต้องเข้าใจอย่างว่าสัญญาเช่าซื้อสมมุติว่าตอนไปทำสัญญาเช่าซื้ออยู่ที่ 500,000 นะครับแล้วผ่อนมาได้100,000
ค่ะ อืม
ต่อมาไปขายได้ อีก100,000
ค่ะ
แปลว่ามันขาดอยู่เท่าไหร่ครับขาดอยู่300,000เขาก็จะมาฟ้องเรียกค่าเสียหายเรา300,000ในส่วนที่ขาด นะครับแต่ในกรณีนี้ก็ต้องไปดูว่ารถของเรามันอยู่ในสภาพที่เขาขายแล้วได้ราคาเท่าไหร่
อืม
นะครับอย่าลืมว่ารถ มูลค่ามันลดตามชื่อฮะ
ค่ะ
คุณซื้อรถปุ๊บราคามันลดลงทุกวัน
<laughs> ใช่นะคะ
ค่ะ
นะครับ
แค่ซื้อวันเดียวราคาก็ลดลงแล้ว
หายไป 20-30% ต้องแนะนำอย่างนี้ครับคุณดุสิตครับอันดับแรกเลย ผ่อนจ่ายเขาไปก่อนสักงวดครับ
ค่ะ
อืม
เพราะกฎหมายเขาบอกว่าต้องขาดนัดติดต่อกันถึง3งวดและเขาต้องมีหนังสือแจ้งล่วงหน้าอีก1เดือนเป็นทั้งหมดหลงจ้ง 4เดือน
ค่ะ อืม
ดังนั้นยังไม่ครบ4ครับไปหยิบยืมหรือไปหาเงินญาติๆอย่าไปเอาเงินนอกระบบนะฮะ
ค่ะ
โอนเข้าไปในบัญชีของธนชาตก่อน
อืม
ค่ะ
เพื่อชี้เห็นว่าคุณได้มีการจ่ายค่าเช่าซื้อไปแล้ว
ค่ะ
ใช้เฉพาะกรณีจำเป็นนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าเราไปแนะนำ
อืม <laughs> ค่ะ
แล้วก็คือจ่ายตรงนี้เพื่อให้มันไม่ครบ ระยะเวลา
อืม
พอไม่ครบระยะเวลาเขาก็ยังจะมายึดรถคุณไม่ได้แต่คุณก็เตรียมไปหาเงินมา
ค่ะ
ชดใช้แล้วเพราะเขาจะมีค่าปรับตามมาแต่ตอนนี้ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนไปหาเงินสักก้อน
อืม ค่ะ
ให้พอจ่ายสักหนึ่งงวด
อืม
แล้วโอนเข้าไปในบัญชีเพราะ
ค่ะ
ธนาคารเหล่านี้เขาจะมีหมายเลขบัญชีการชำระเช่าซื้อเขาจะมีให้ใบมาเป็นครบงวดเลย
อืมอืม ค่ะ
แล้วโอนไปแล้วเก็บหลักฐานการโอนไว้เขาไม่กล้ามายึดครับ
อืมนะคะ
แต่อย่าใช้บ่อยนะครับ เพราะมันมีค่าปรับตามมานี่คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อไม่ให้รถโดนยึดในเบื้องต้นก่อนครับ
ใช่ ค่ะคือพอค้างไปแล้ว3อีก1งวดจ่ายสักนิดหนึ่งนะคะ
นะครับ ครับจ่ายก่อนเพื่อไม่ให้มันจริงๆแล้ว2งวดปุ๊บก็ควรจะจ่ายแล้วก็ปล่อยให้โดนค่าปรับแล้วเตรียมหาเงินมาเคลียร์แล้วก็ไปขายดาวผมแนะนำครับคุณดุสิตถ้าวิธีการลดความเสียหายคือผ่อนอย่างนี้ไปเสร็จปั๊บเรารู้ว่าเราไม่มีศักยภาพเนี่ย
ใช่ อืม ค่ะ อืม
ลดหนี้ตัวเองโดยการเอารถคันดังกล่าวไปขายดาว
ค่ะ
ให้กับญาติที่รู้จักหรือคนที่รู้จักหรือขายในอินเทอร์เน็ต
อืม
เว็บไซต์มีเยอะแยะครับไม่ว่าอะไรผมไม่ขอโฆษณาให้ใครแล้วกันคือไปมีเว็บไซต์เยอะแยะในการขายรถมือสองคุณไปขายดาวตรงนี้เนี่ยคุณจะได้เงินมากกว่าปล่อยให้เขายึดมาขายทอดตลาด
ค่ะ อ่า อืมนะคะ
คุณจะมีส่วนต่าง
ไปขายเองดีกว่านะคะพอมีส่วนต่างแล้วเราต้องใช้เขาเรียกว่าใช้เงินไม่หมดสักที
มีส่วนต่าง ใช่ครับ
นะคะ
ใช่ครับ
นะคะ
แนะนำคุณดุสิตอีกนิดนึงครับให้ลูกหรือหลานไปดูเว็บไซต์ว่ารถรุ่นคุณดุสิตเนี่ยตอนนี้ราคาในเว็บไซต์พวกนี้ราคาเท่าไหร่
อืม
ขายถูกกว่าชาวบ้านสัก 2-3 หมื่น
ค่ะ
คุณขายได้อย่างน้อยๆคุณจะเหลือเงินมากกว่าปล่อยให้เขายึดอย่างน้อย 2-3 หมื่นบาท
ใช่เพราะว่าเวลาขายทอดตลาดราคามันจะดั้มลงกว่าที่เราขายตามอินเทอร์เน็ตตาม
เพราะ
ร้านขายรถมือสองนะคะค่อนข้างเยอะ
เขาทุบอยู่แล้วฮะเพราะว่าเขาต้องการมาซื้อในราคาถูกเพื่อไปขายในเต็นท์ต่อ
อืมนะคะ
ครับ
นะคะลองดูนะคะคุณดุสิต
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับโชคดีนะครับคุณดุสิตครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะเพราะว่าบางทีพอไม่มีกำลังในการจ่ายนะคะพอยึดไปขายทอดตลาดกลายเรามีเงินมีหนี้เนี่ยยังอยู่กับเขาอีกต้องจ่ายกันไปอีก
หนักกว่าเดิมหนักกว่าเดิมหนักกว่าเดิม
นะคะสู้เอาไปขายแบบนี้แล้วเอาเงินก้อนไปให้เขาหรือว่ายังไงดีกว่านะคะค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะท่านผู้ชมท่านใดมีประเด็นต้องการปรึกษาปัญหากฎหมายนะคะโทรเข้ามาที่เบอร์
ใช่ครับใช่ครับ
023383837-9 ค่ะ